หม้อเอ้ยหม้อข้าวหม้อเอ้ยหม้อแกงน้ำมาจัดแจงทำกับข้าวกับปลาหุงหาจนกินกันเอง
อยากรู้ตามไปสหา
เดินตามภูมิปัญญามีคุณค่าสืบทอดตำราปู่ย่าตายายแม่สอนหนูมา ท้องร้องหิว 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 เล่นถูกใจแล้วมาข้าวมาแกงรสถูกใจแล้วมาข้าวมาแกง
นี่ กินไหมคะน้องจัน
ไม่เป็นไรค่ะ
1 2 3 4 5 6
เก็บใบที่6นะอย่าลืมนะ
ทำไมต้องเก็บใบที่6ด้วยเหรอคะ
โอ้พี่เฟย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเก็บคำถามนี้ไว้ไปถามพี่ชุติการกันนะคะแต่ว่าลูกจันพอจะรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปถามพร้อมกัน
<laughs> ได้ค่ะ
พี่ปัง ตรงนี้มีลูกด้วย
จริงด้วยค่ะ โอ้ยนี่กินได้นะคะอร่อยมากๆเลยนี่ลองชิมดูสิคะ
ไหนไหนไหน นั่นแหละลูกแบบนี้นะ จะหวาน ได้ไหมได้ไหม ไหนลองชิมดูลองชิมดู อร่อยปะ อร่อยเหรองั้นเก็บไปเยอะๆเลยค่ะ
นี่ นะเอาลูกนี้ไหม
เยอะมากเลย
ใช่เยอะมากเลย นี่น้องมิว
1 2 3 4 5 6
ไหนปิดหน้าน้องมิวได้เลยเนี่ย
อ้าวเด็กๆพอกันได้แล้วหนอนไหมหิวแย่แล้วลูก
อ๋อได้เลยค่ะ
อ๋อมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นี่พี่เฟย์นี่ได้ใบหม่อนเยอะมากๆเลยนะนี่เปล่า
ใช่ค่ะเต็มเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันหยุดอากาศดีๆแบบนี้นะคะพบกับพวกเราเช่นเคยในรายการ
หม้อข้าวหม้อแกง
รายการที่จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้และสนุกกับการทำอาหาร
วันนี้เราพากันมาเก็บใบหม่อนไปเลี้ยงตัวหนอนไหมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อ้าวน้องปั้นคะ
ค่ะ
พี่เขาให้พวกเราเก็บใบหม่อนนะคะไม่ใช่ลูกหม่อนก็เดี๋ยว หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ โอ้โห ปากไปกินอะไรมาเนี่ย
พี่ปังบอกว่าอร่อยดีให้เก็บมาเยอะๆค่ะ
อ้าวน้องมิวพอพี่ปั้นใช่ไหม
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะให้พี่ฟางทำมัลเบอรี่ชีสพายให้ทานนะคะ
เอาลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่มาทำมัลเบอรี่ชีสพายได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิคะ แต่ตอนนี้เราต้องนำใบหม่อนไปเลี้ยงหนอนไหมก่อน เพราะว่าตอนนี้หนอนไหมชะเง้อคอรอคอยเราแล้วนะ
โอ้โห ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอ้โหได้เลยค่ะรีบไปเลย
ไปเลย นี่เดี๋ยวไปให้อาหารเจ้าหนอนกันนะ ค่ะ ใช้เงื้อคอคอยอย่างนี้หรือเปล่าคะ โอ้โห
กินเยอะๆนะเจ้าหนอน
แล้วทำไมเราถึงต้องเก็บใบที่6ด้วยอะคะ
อ๋อ ตอนช่วงนี้นะคะจะเป็นหนอนไหมวัยแก่นะคะ ลูกปกติแล้วหนอนไหมจะมีทั้งหมด 5 วัยนะคะ วัยที่ 1 ถึงวัยที่ 3 จะเป็นหนอนไหมวัยอ่อน พอวัยที่ 4 ที่
ค่ะ
5 นะคะ จะเป็นหนอนไหมวัยแก่ ก็จะเป็นหนอนไหมที่เราจะต้องเก็บใบด้านล่างสุดนะคะ เพราะว่าจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูง แต่เราไม่ใช่มีแต่หนอนไหมวัยแก่นะคะ เรามี ใบหม่อนสำหรับเลี้ยงหนอนไหมวัยอ่อนด้วยนะคะ
ค่ะน้องๆมาดูเร็วมาดูเร็วไปดูเร็ว
น้องมิว
อ๋ออันนี้คือใบจะอ่อนกว่าใบนี้นะคะ
มาดูนะคะ ใช่
เราก็ต้องหั่นด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าต้นไหมเราจะต้องหั่นนะคะ
หนอนไหมกินแต่ใบหม่อนเหรอคะ ไม่กินใบของต้นไม้อื่นเหรอคะ
อ๋อ ถ้าเป็นหนอนไหมที่เลี้ยงในประเทศไทยนะคะ ในระบบของเชิงการค้าหัตถกรรม และเส้นไหมอุตสาหกรรม จะเป็นหนอนไหมที่กินใบหม่อนค่ะ แต่ถ้าหนอนไหมที่เป็นหนอนไหมป่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาซ่าหรือหนอนไหมอีลี่นะคะ ก็จะกินใบมันสำปะหลังมั่งหรือว่าใบละหุ่งมั่งนะคะ ตรงส่วนนั้น หลังจาก 20 วันนี้หนอนไหมสุกแล้วจะต้องไปทำรังที่จ่อนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของหนอนไหมป้า เดี๋ยวพี่จะพาไปดูจ่อ
อ๋อบ้านของหนอนไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
ใช่
เรียกว่าจ่อเหรอคะ
ใช่
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอยู่ในจ่อกันดีกว่าค่ะ
ทำรัง ป่าเราป้าเด
ได้เลยค่ะ
จะอิยู่ได้ไหม
นไป
ไปเร็วไปเร็วน้องมิว ไปบ้าน พี่หนอนไหมกัน
จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะ
เผลอๆอาจจะใหญ่กว่าบ้านเราด้วยซ้ำ
อ้าวเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ
ค่ะ
อ้าวนี่เด็กๆเห็นกันไหมคะน้องมิวเห็นไหมคะอันนี้ก็คือจ่อนะลูกคือหลังจากตัวหนอนไหมนะคะ20 วันที่เราเลี้ยงไปแล้วพอตัวหนอนไหมสุกเราก็จะจับมาเข้าจ่อนะคะ
ตัวหนอนไหมสุกเหรอคะ
ใช่เขาเรียกว่าไหมสุกก็คือหนอนไหมจะเริ่มพ่นเส้นใยใช่ปล่อยเส้นใยเราก็จะจับมาอยู่ในจ่อก็คือเขาจะทำรังนะคะก็คือเหมือนว่าเป็นบ้านใครบ้านมัน
ก็คือตอนมัน ปล่อย ไหมออกมาแล้ว
ค่ะโอ้โหนี่มีหลายชั้นด้วยนะคะเป็นคอนโด
เป็นคอนโดเลยใช่
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปสาวไหมจะดูสาวไหมไหมคะ
ดูค่ะโอ้โห
ดูค่ะ
นี่สีเหลืองมากเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้นี่ยังมีหนอนอยู่ไหมคะ
ยังมีตัวดักแด้ค่ะอยู่ข้างในนะคะ
ตัวดักแด้
ดักแด้มันคืออะไรเหรอคะ
ดักแด้ก็จะเป็นตัวหนอนไหมพ่นเส้นใยแล้วก็จะมาเป็นดักแด้นะคะอยู่ในรังไหมค่ะ
ตัวกลมๆใช่
ที่เราจะสาว
อันนี้คือตัวที่อยู่
ไหมคะ
ใช่
ในรังไหมเหรอ
ใช่แล้วตัวที่อยู่ในรังไหมนะคะ
ตัวมันอ้วนขึ้นนะคะ
ดักแด้ตัวนี้ ใช่ก็จะหดสั้นจากตัวหนอนไหมนะคะ ตัวส่วนนี้ตรงส่วนนี้
แต่จะอ้วน <laughs> อ้วนสั้นนะ
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะหดเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าคะ
ใช
แล้วก็
่
จะตาย
แล้วที่ดึงออกมานี่เราเอาไปทำอะไรได้ไหมคะ
อ๋อ อันนี้เราก็จะสามารถเอาไปเป็นเส้นใยสครับได้นะคะ ไปทำลักษณะเป็นเหมือนเวลาเราอาบน้ำถูสบู่ตรงส่วนนั้นนะคะ มีวิตามินต่างๆ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะที่
อันนี้เขาเรียกว่าปุยไหมค่ะ
ปุยไหม
ปุยไหม
ใช่ เราต้องลอกก่อนที่จะนำไปสาวไหมนะคะ
เหมือนสำลีเลยนะคะ
ใช่แล้ว น้องมิวอยากสาวไหมไหมคะ
อยากค่ะ
อย่างนั้นพวกพี่ๆคัดรังไหมนะคะ ที่ตามที่พี่บอกน้องมิวมาสาวไหมนะคะ
ได้
การสาวไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือเราสาวกับหม้อน้ำเดือดน้องมิวจับเลยค่ะ เอานะคะ เราก็จะดึงเส้นไหมไปเรื่อยๆนะคะ น้องมิวดึงเส้นไหมเลยค่ะ ดึงเส้นไหมเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ
ดึง
ดึงได้ไหมคะดึง
ค่อยๆดึงหรือว่าดึงแรง
ดึงค่อยๆค่อยๆดึงไปค่ะ ตามแรงไหมหนึ่งรังนี่ก็จะมีเส้นใยของเขายาว
ยาวมากเลยนะ
ใช่ยาว 250 ถึง 300สำหรับไหมไทย สนุกไหมคะน้องมิว
สนุกค่ะ
ที่ไหนนี่รังไหมที่ไม่ดีไหมคะ รังไหมที่คัดไว้ที่มันไป
นี่ค่ะ อันนี้ไม่ดี
เราก็จะเอาไปทำแปรรูปเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ก็เช่น พวงกุญแจ
เพราะแปรรูปได้ด้วยเหรออ๋อดอกไม้ใช่เค้ยเห็นค่ะ
เป็นดอกไม้ใช่แล ว ใช่แล้วเด็กๆก็จะได้ไปแปรรูปตรงส่วนนั้นนะคะ
ดีมากเลยนะคะ
คือ
ใช่ค่ะ
นี่เราไม่ทิ้งอะไรเลย
อัน
ไม่
นะคะ
นี้คือเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยนะคะ
ทิ้งเลย ใช่แล้วก็จะใช้ทั้งหมด Zero Waste คือใช้ทั้งหมดกระบวนการเป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวเราหลังจากเราได้เส้นใยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกี่ทอผ้า
กี่ทอผ้า
แล้วเด็กๆใช่
อ๋อที่ทอผ้า
ใช่ที่ทอผ้ากันเด็กๆก็จะได้เห็นกระบวนการของหลังจากเป็นเส้นใยแล้วเรานำมาทอเป็นผืนผ้ายังไงกันนะคะ
แล้วน้องๆเคยเห็นที่ทอผ้าไหมคะ
ดีเลยค่ะ
ไม่เคย
แล้ว
เคย
เคยเห็นใช่ไหมแล้วเคยทอผ้าหรือเปล่า
โอ้ เคยค่ะ
ไม่เคย
เคยไหมคะถ้างั้นเรารีบไปดูกันดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าหน้าตาจะเหมือนกับที่เราเคยเห็นหรือเปล่าน้องมิวก็จะได้ไปเห็นด้วยนะ เย้ไปเร็วไปเร็ว
เย้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องมิว
ไปค่ะไป
มาน้องมิว
ไปแล้ว
โหแต่เรียกได้ว่านี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไป
ครับ การทอผ้าเนี่ยจะประกอบได้2ส่วนคือ1ในส่วนของเส้นยืนเส้นยืนเนี่ยจะเป็นเส้นที่ตามความยาวของผืนผ้า2ก็จะเป็นเส้นพุ่งคือการพุ่งให้ขัดไปให้เกิดเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นเส้นพุ่งเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะทำผ้าชนิดไหนจะทำผ้าหนาผ้าบางน่ะขึ้นอยู่กับเส้นชนิดของเส้นพุ่ง
เด็กๆก็ได้รู้กันแล้วนะคะนี่คือกี่ทอผ้านะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกี่ทอมือ ซึ่งว่านั้นไปใช่แล้วอีกกี่หนึ่งก็จะเป็นกี่กระตุกนะคะ
กี่ทอ กี่กระตุก
ก็จะมีใช่
อย่างนี้ทอไปกระตุกไปอย่างเงี้ย
ค่ะกี่กระตุกก็จะได้ปริมาณของผ้าที่ต่อวันนี้จะได้เยอะกว่านะคะก็จะเป็นงานหัตถกรรมทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วถ้าทอมือนี่เราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้ผ้าผืนหนึ่งอะคะ
ปกติถ้าทอมือเนี่ยแล้วแต่ลวดลายแต่วันหนึ่งจะได้ไม่เกิน2เม็ดต่อ1ผู้ทอนะครับแต่ถ้าลวดลายยากๆเนี่ยก็จะได้ประมาณ1เม็ดต่อ1วัน
โอ้
อ๋อ ถ้ายิ่งชำนาญก็จะยิ่งทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ถ้าชำนาญแล้วอาศัยประสบการณ์แล้วก็การดูลายนี้ก็จะทำให้การทอผ้าเร็วขึ้น แต่จะต้องมีความประณีตด้วยนะเด็กๆ แล้วต้องพิถีพิถัน เพราะว่าผ้าแต่ละผืนนี้เหมือนว่าใส่จิตวิญญาณเข้าไป เป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยเป็นหนึ่งในนามของไทยซิ้วนะคะ เป็นผ้าไหมภูมิปัญญาไทย แล้วเป็นของไทยที่ชนรุ่นหลังสืบต่อกันมานะคะ เด็กๆ
ค่ะ นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าไหมตัวเล็กๆเนี่ยจะสามารถสร้างมูลค่าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ได้ขนาดนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แบบนี้เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ผ้าไทยให้อยู่คู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เด็กๆ ตอนนี้หิวกันหรือยังคะ
อุ๊ยหิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทำมัลเบอรี่ชีสพายเดี๋ยวไปหาพี่ฟางกันนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อยากทำด้วยค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ แต่วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่นุวัฒน์มาก ๆ เลยนะคะ โอ้โห สอนน้องแพรทอผ้านี่ได้เลยเก่งมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปด้วย ไปแล้วไปแล้ว
มัลเบอรี่หรือลูกมอน เป็นพืชอาหารตามธรรมชาติ ชนิดเดียวของหนอนไหม ผลหม่อนหามจะมีสีแดง ให้รสเปรี้ยว ผลหม่อนสุกจะมีสีม่วงดำ ให้รสหวานจัด มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ บำรุงผมให้ดกดำ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเจริญเต็มที่ มีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันหวัด โรคภูมิแพ้ มีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา ผลหม่อนสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้หลายชนิด เช่น น้ำหม่อนสกัดพร้อมดื่ม แยมลูกหม่อน คุกกี้มัลเบอรี่ หรือมัลเบอรี่ชีสพาย และลูกหม่อนเป็นผลไม้ที่ไม่มีการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคแมลง จึงมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค เรียกได้ว่าเป็นผลไม้จิ๋วแต่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์เลยละจ้า
โอ้ยไหนคะอยากกินมัลเบอรี่ชีสพายแล้วคะ
อยากกิน
อยากกินค่ะ
มันอยากกินที่สุดเลยค่ะ
พี่เฟยนี่อยากกินมากๆ โอ้โห
อ้าวเด็กๆ นี่คือพี่ฟางนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฟางน้องๆ อยากทำมัลเบอรี่ชีสพายละ
ค่ะ น้องๆ ไม่กลัวเหนื่อยกันใช่ไหมคะ
โอ้
ไม่กลัวค่ะ เรื่องทำอาหารเนี่ยพวกเราชอบค่ะ
ใช่ค่ะ ปั้นก็ชอบแต่ว่าปั้นชอบกินมากกว่า
ฟางแล้วเดี๋ยวฝากเด็กๆ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปเก็บใบหม่อนเลี้ยงไหมต่อนะคะ
ได้ค่ะ วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่ชุติการมาก ๆ เลยนะคะ ที่พาพวกเราไปเก็บหม่อนเลี้ยงไหมในวันนี้ วันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อันนี้นี่ส่วนผสมครบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ครบแล้วนะคะน้องๆ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนผสมมัลเบอรี่ชีสพาย ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ สตรอเบอรี่ แยมมัลเบอรี่ แครกเกอร์ โยเกิร์ต เนยสด ครีมชีส นมข้นหวาน และมะนาวจ้า
ขั้นตอนแรกเริ่มจากอะไรก่อนคะ
เริ่มจากนะคะ เราเอาแครกเกอร์ค่ะมาบดนะคะ
ให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ
ค่ะ
ใช้มือบีบ
และนอกจาก
ทำไมเราต้องบดให้ละเอียดด้วยคะ
อ๋อที่เราบดให้ละเอียดใช่ไหมคะ เวลาที่ไปผสมกับเนยอะค่ะ เราเวลาที่เราทำใส่พิมพ์อะค่ะ มันจะได้แน่นๆค่ะ
แน่นๆ
จริงๆแล้วเราใช้เป็นแครกเกอร์ช็อกโกแลตก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะคุกกี้ช็อกโกแลตเอาครีมออกอะค่ะ แล้วก็มาบดแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเนยค่ะ ไปละลายค่ะ
ต้องเอาไปละลายด้วย
อันนี้ละลายให้มันคลุกกับแครกเกอร์ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไฟไม่ต้องแรงนะคะ
ซึมซับเข้าไปในแครกเกอร์
เดี๋ยวเนยจะไหม้นะคะ
ระดับน้องมิวนี่พี่เฟย์ได้กินแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากอุ๊ยกระเด็นเข้าตาเลย
เวลากินก็จะกรอบๆของแครกเกอร์ด้วย
อันนี้น่าจะได้แล้วนะคะ
นี่นะคะถ้าได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้จะไม่ละเอียดมากเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ คล้ายๆทรายนะคะ
ได้แล้ว
โอเคค่ะ แค่นี้พอแล้วมั้งคะ
โอ้
พอไหม
แป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย
ได้ค่ะได้เลย
โอเคเนาะ
โอ้โห
อันนี้ให้เนยเหลวแบบนี้เลยนะคะ
เราก็จะค่อยค่อยใส่เนยค่ะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวหมดนะคะ เราจะค่อยๆใส่เพราะว่ากะดูส่วนผสมอะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ
ให้มันชุ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบเอามากุในพิมพ์ได้
ให้มันเกาะตัว
คนบีบเรื่อยๆ คนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บี้บี้ไปอะค่ะ แล้วก็เอาตัวช้อนนะคะทำอย่างนั้นแหละค่ะ
บดนิดนึง
นี่
เวลาเราใส่เนยเราก็ต้องดูแครกเกอร์ที่เราใส่ลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ได้กลิ่นหอมๆไหมพอแครกเกอร์เจอกับเนยหอมไหมคะน้องมิว
ถาม
หอมกินเลยไหมกินเลยไหม
คนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนโอเคอย่างนั้นแหละค่ะ
<laughs>
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยค่ะ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ พิมพ์นี้ค่ะ นี่ค่ะ ตักขึ้นมานะคะ ประมาณ2ช้อนนิดๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกดลงไป
ต้องกดแน่นหรือเปล่าคะ
ค่ะ ต้องกดแน่นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะได้อยู่กับพิมพ์อะค่ะ
สนุกไหมคะน้องมิว
สนุกค่ะ
สนุก อิ่มไหมคะน้องมิว
ยังไม่ได้กิน นี่ก็ถือว่าเป็นขนมที่ไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะคะ
ค่ะ
ใช้แค่
ง่ายๆ
ความเย็นอย่างเดียว นอกจากสตรอเบอรี่หรือว่ามัลเบอรี่เราก็สามารถใช้ผลไม้อย่างอื่นที่เราชื่นชอบได้นะคะ อย่างเช่นบลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่อย่างนี้ค่ะ
ตักเพิ่มก็ได้ค่ะ
เป็นแบบพวกแอปเปิ้ล <laughs> มันทำเป็นแยมไม่ได้เหรอ
แอปเปิ้ลอาจจะต้องเอาไปผัดก่อนหรือเปล่าคะ
ค่ะ มันก็จะคล้ายๆเป็นลักษณะของแยมอะค่ะ
ค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะ เราจะให้น้องเฟย์นะคะเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อพักไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ให้แครกเกอร์ตัวนี้นะคะ แข็งตัวค่ะ
ได้เลยค่ะ กลับมาอาจจะไม่ครบนะคะ
ค่ะ
แน่ใจใช่ไหมคะว่าให้พี่เฟย์ไปแช่
ค่ะ
ไว้ใจพี่เฟย์ได้ค่ะหมดแน่นอน เอ้ยล้อเล่น
อ๋อพี่
ระหว่างรอน้องเฟย์นะคะ ไปเอาแครกเกอร์ของเราไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมาตีส่วนผสมของครีมชีสกันค่ะ พอเราเอาออกจากตู้เย็นสักพักนะคะ มันจะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมสำหรับทำ20 ชิ้นนะคะ เราจะใช้ครีมชีส2ก้อนค่ะ
โอ้โห ถึงไหนกันแล้วคะ
นี่ค่ะ
อ๋อกำลังจะตีครีมชีสเลยค่ะ
ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
ทัน
ยังทัน
ทัน
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ
พี่เฟย์นี่วิ่งมาเลย
แค่เทลง โอ้โห
นี่ค่ะกินโอเคนะคะ
อ่า ค่ะ
จากนั้นเราใช้ตะกร้อมือค่ะ
อันนี้เราจะตีให้ฟูก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องตีให้ครีมชีสมันเนียนก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆเหนียว
อ๋อ
น้องแพรลองดูค่ะ
แครกเกอร์ติดทั้งซอง
ตัวเล็กแค่ไหวนะคะ
ไหวอยู่ค่ะ
เอาขอบขอบหน่อยค่ะขอบขอบ
มาค่ะ ช่วยปาดนะ
เราต้องตีนานเท่าไหร่คะ
ตีจนกว่าส่วนผสมอะค่ะ มันจะเนียนค่ะ ประมาณสัก10 นาทีอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราใส่โยเกิร์ตเพื่อให้ตีง่ายนะคะ
หมดเลยค่ะ
ใช่
โยเกิร์ตนี่ก็ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมใช่ไหมคะ
น้องแพร
ใช่ค่ะ
แล้วเพิ่มความเปรี้ยวนิดๆด้วยหรือเปล่าคะ
ต้องใช้เทเลยใช่ไหมคะ
เทเลยค่ะ
ใช้เป็น
ความเปรี้ยวนี่เราจะมาลงที่มะนาวด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
มะนาวฟูหรือเปล่า
มาค่ะ
รสชาติมันก็จะไม่ได้หวานโดดนะคะ
เอ่ย
จะมีความเปรี้ยวนิดๆด้วยค่ะ
ใส่โยเกิร์ตเข้าไปก็จะตีง่ายขึ้น
ทำให้เหลวขึ้นนะคะ เดี๋ยวลูกจันขอลองทำดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ช่วยกันนะคะ
แนะแนะแนะ
ฝากถือพายหน่อยค่ะ
ได้ไหมคะลูกจัน
ปกติที่ลูกจันทำเนี่ยไม่ใส่โยเกิร์ตอะค่ะ แล้วมันแตกต่างจากที่ใส่โยเกิร์ตยังไงอะคะ
ค่ะ มันก็จะให้รสชาติที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเวลาตีมันจะเนียนขึ้นนะคะ
แล้วมันจะช่วยเรื่องความหอมด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ จะหอมออกกลิ่นแบบกลิ่นชีสเพิ่มค่ะ
แล้วก็โยเกิร์ตนิดหน่อย
กลิ่นนมนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะ นมข้นมัน1กระป๋องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะใส่ไปครึ่งหนึ่งค่ะ
พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะใส่นมข้นหวานเข้าไปนะคะ
ค่ะ
นี้ก็มีครีมชีสมีโยเกิร์ตแล้วก็ตอนนี้ก็ใส่นมข้นหวานค่ะ
โอ้โหยิ่งใส่นมข้นหวานยิ่งกลิ่นหอมเลย
เหลวขึ้นด้วยค่ะ
คอยเช็ครสชาตินะคะว่าดีหรือยังบางครั้งเวลาตีครีมชีสบางคนก็ใส่เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะเพราะมันก็จะทำให้เหนียวข้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าในน้ำตาลไอซิ่งนอกจากจะมีน้ำตาลก็ยังมีส่วนผสมของแป้งด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้หลังจากเนียนแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเติมมะนาวกันค่ะ
อันนี้ใส่มะนาวเพื่อความเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึงเพื่อให้มัน
ช่วยให้ฟูไหมคะ
ไม่ค่ะ เพื่อตัดกับรสของชีสนะคะ อันนี้ก็มะนาวเนี้ยนะคะ ก็ใส่ตามที่เราชอบค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานนะคะ
แต่ ใช่ค่ะ แต่ก็อยากให้เปรี้ยวมากนะคะ เพราะว่าแยมอะค่ะ กับผลไม้ที่เราใส่ลงไปมันจะมีรสเปรี้ยวตัดอยู่แล้วค่ะ
ก็ให้พอดีพอดีนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะให้น้องเฟย์ไปเอาตัวแครกเกอร์ที่แช่ตู้เย็นนะคะ
ได้เลยค่ะค่าแรงก็ประมาณ3ถ้วยนะคะ
ออกมา
โอ้โหเยอะไปนะคะ
อันเดี๋ยวมาค่ะแป๊บนึงนะคะ
วิ่งค่ะพี่เฟย์
นี่นะคะเสร็จแล้ว
ค่ะ อันนี้นะคะเราจะ
อันนี้เราไม่ใช้แล้วนะ
ไม่ใช้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ โห นี่เลย
รวดเร็วจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาหยอดครีมชีสนะคะ ลงไปในหน้า นี่นะคะ เราก็จะใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะอะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนเต็มๆเลยนะคะ
ดูแล้วน้องมิวน้องมิวดู
ใช่ค่ะ 1 ช้อนพูนๆ แล้วเราก็เนี่ยค่ะทำแค่นี้ น้องแพรลองดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา ลงมือทำเลยดีกว่านะคะ
น้องมิวค่ะ
อันนี้ช้อน
น้องมิวลองดู
แล้วแบบนี้ที่ปั้นเห็นตามร้านที่มันจะออกแข็งๆนิดนึงคือเขาต้องเอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบนึงใช่ไหมคะ
ถึงไหม ใช่ค่ะหลังจากที่เราหยอดครีมชีสใช่ไหมคะเราก็จะไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งให้
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตักให้
มัน ให้
เซ็ตตัวนิดนึง
ใช่ค่ะ
เกลี่ยๆนิดนึงแต่ว่าอย่าบังแครกเกอร์นะ
เลยออกมานิดนึงนะคะจะบอกว่าช่วยขอค่ะ เดี๋ยวเช็ดนิดนึง
โอเคเลยค่ะ
แล้วต้องเข้าตู้เย็นนานเท่าไหร่คะ
ค่ะ แล้วก็เข้าตู้เย็นประมาณ 20 นาทีนะคะ หรือไม่ก็ดูจนกว่าเนี่ยค่ะ ตัวครีมชีสจะเซ็ตตัวค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะ
ค่ะงั้น
นานจังเลยอะค่ะแล้ว
อันนี้ต้องเพิ่มแรงไปอีก3ถ้วยนะคะ เป็น6ถ้วยค่ะ
ระหว่างที่เรารอน้องเฟย์นะคะ
ค่ะ
เราก็มาหั่นผลไม้เพื่อรอแต่งหน้าเลยค่ะพี่ฟัง
เอาคั่วออก
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ฟังหั่นให้ดูนะคะ หลังจากนั้นเราจะหั่นเป็น 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งก่อนนะคะ
ผ่าครึ่ง แล้วพอได้สองซีกแล้วก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ น้องแพรค่ะ ลองดูนะคะ ทำ
น้องมิวดูก่อนนะเอาไว้โตก่อน
คว่ำจะง่ายกว่านะคะ
นี่เดี๋ยวนะ ความนี้
มันจะได้ไม่กลิ้งไปไหน
ระวังมือนะคะ
นั่นแหละค่ะ นะคะนี้ ระวังนิ้วด้วย
น้องมิวช่วยใส่สตรอเบอรี่หน่อย ไม่ใช่ใส่ปาก ใส่ถ้วยค่ะใส่ถ้วย
ลืมบอกน้องว่าใส่ถ้วยพี่พูดไม่กระจ่างใช่ปะ
น้องเขาคิดว่าใส่ปาก
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่นะคะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่
พี่เฟย์ไปนานกว่าครั้งที่แล้วนะคะ
<laughs> ครั้งนี้ต้องรอให้เซ็ตตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอเรา ตกแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องเอาไปแช่เย็นอีกรอบนึงไหมคะ
ไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ คือถ้าตกแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ทานได้เลย แต่ว่าถ้าไปแช่เย็นเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้
ครีมชีสแข็งขึ้น
ครีมชีสแข็งขึ้นก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะเป็นแบบ ขนมที่ต้องทานตอนเย็นๆนะคะ
แต่ว่าปั้นอยากกินเร็วๆก็ไม่ต้องแช่แล้วนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอเวลา6 โมงเย็นนะคะ
นาฬิกา
เตรียมผลไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะตกแต่งขั้นตอนแรกเราใส่แยมมัลเบอรี่ลงไปก่อนค่ะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ
กลิ่นแตกต่าง
มันเหมือนมีเนื้อด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีเนื้อมัลเบอรี่ด้วยค่ะ
แต่กลิ่นมันจะออกแตกต่างนิดนึง
พอเราเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ตามที่เราชอบอะค่ะด้วยผลไม้ค่ะ
ด้วย ผลไม้สดนะคะ
อันนี้มัลเบอรี่นะคะ ที่มันเป็นลูกสีแดง คือมันยังไม่ค่อยสุกอะค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยว แต่ถ้าเป็นลูกสีดำอย่างนี้เลย
ดำๆนิดนึง
มันก็จะหวานใช่ไหมคะ
มันจะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ใส่แค่มัลเบอรี่
นะ
หรือจะเติมสตรอเบอรี่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ
ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ
เป็นหน้าคนก็ได้ปากตาจมูกเติมไปหมด
ของปั้นอาจจะหนักไปทางผลไม้นิดนึง
นี่เสร็จแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำกันเลยดีกว่า
ได้
ได้เลยค่ะ
ใส่ประมาณช้อน ไม่ต้องเยอะนะคะ
ช่วยกันตักได้เลยค่ะ
แล้วเราก็ตกแต่ง
มิวใส่เยอะกว่านี้แล้วก็ใส่ลงไปเลย1ช้อนตามที่ชอบเลยค่ะจะเอาลูกสีแดงหรือจะเอาลูกสี
แดงมันจะตัดกับแยมนิดนึง
ค่ะ หรือจะใส่แค่สตรอเบอรี่หรือใส่มัลเบอรี่ก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ความชอบเรา
ค่ะ
อันนี้นี่ใช้ทั้งความประณีตแล้วก็จินตนาการเลยนะคะ
อันนี้อีกอันนึงไหม
สีแดง
เอาสีแดงเหรอ อันนี้
น่ารักเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ มัลเบอรี่ชีสพายของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ขนมหวานๆกับเด็กน่ารักน่ารักอย่างพวกเรา อย่างนั้นเดี๋ยวเราอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะลุยเลย
อ้าวโหไม่ทันน้องมิวตลอดเลยพี่เฟย์อ่ะ โอ้
ฝีมือน้องๆอร่อยมากค่ะ
โอ้โห แครกเกอร์ข้างล่างนี่หอมมากๆเลยนะคะส่วนครีมชีสนี่ก็หอมเหมือนกันค่ะ แล้วพอได้มีรสชาติเปรี้ยวๆของมัลเบอรี่เนี่ยนะคะกลมกล่อมอร่อยมากๆเลย
ใช่ค่ะส่วนปั้นแครกเกอร์ข้างล่างก็จะเค็มๆนะคะแล้วครีมชีสข้างบนเนี่ยก็คือจะละลายในปากเลยค่ะนุ่มลิ้นมากเลย
ค่ะยิ่งได้กินกับมัลเบอรี่นะคะก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะได้ลองชิมผลไม้ใหม่ๆค่ะ
แล้วแครกเกอร์ก็หอมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมิวนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห เป็นไงบ้างคะคนนี้ หวานหอม
อร่อยดี
อร่อยนะ <laughs> รวมกันคืออร่อย
ใช่ค่ะแล้ววันนี้น้องๆได้มาร่วมทำกิจกรรมกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะทั้งได้เก็บใบหม่อนแล้วก็ได้ทอผ้าด้วยค่ะ
ค่ะแล้วน้องมิวล่ะคะ
หนู คิดว่าตอนที่ ได้สาวไหมสนุกดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มาแกงหม้อข้าวหม้อแกงนี่อิ่มเลยไหมคะ
อิ่มเลย
อิ่มแล้วก็เลอะปากตลอดเวลา
เก็บเอาไปกลับบ้านกินด้วยอ่ะ
อิ่มถึงจมูกเลย
แต่วันนี้พี่เฟยว่าน้องมิวเนี่ยได้อะไรมากกว่าความรู้ไปเยอะแยะเลยนะคะดูจากหลักฐานตรงนี้เนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลย
ไม่เอาไปกินพรุ่งนี้ไง
เก็บกลับบ้านไปด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ โอ้แต่วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่ฟางมากๆเลยนะคะที่สอนพวกเราทำมัลเบอรี่ชีสพายในวันนี้โหยสนุกแล้วก็อิ่มท้องมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพียงแค่เรามีใจรักและสนุกไปกับมัน เราก็สามารถทำออกมาได้สำเร็จแล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะลูกจันทร์ครั้งหน้านะคะพวกเราแก๊งหม้อข้าวหม้อแกงจะพาเพื่อนๆไปทำอาหารอร่อยที่ไหน และจะไปทำกิจกรรมดีๆอะไรต้องติดตามชมให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ และน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมาร่วมเรียนรู้อย่างสนุกสนานแบบนี้บ้าง แล้วก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่น้องๆ นะคะนำเสนออาหารที่ตัวเองลงมือทำเอง แล้วก็บอกความรู้สึกค่ะว่าการทำอาหารเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์ยังไง ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมา หรือว่าจะเป็นรูปถ่ายในหลาย ๆ ท่าทางก็ได้ค่ะ ส่งมาทางแฟนเพจหม้อข้าวหม้อแกงได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วพบกับความสนุกคลุกเคล้ากับความอร่อยได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยกินต่อเลย
มาแล้วจ้า คลิปประจำสัปดาห์ วันนี้คนเก่งของเราจะมาทำเมนูอะไร ไปดูกันเลยจ้า
ข้าวผัดหมูชิ้นค่ะ เจียวกระเทียมเจียวนะคะ มันจะหอม แล้วเราก็ใส่หมูกันเลยค่ะ เพื่อนๆ <laughs> ผัดข้าวผัดนะคะ อย่าลืมข้าวนะคะ ข้าวเป็นของสำคัญมากเลยค่ะ ที่จะทำกับข้าวผัดค่ะ เพราะเริ่มต้นข้าวผัดก็คือข้าวนั่นเองค่ะ พอแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องอิ่มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ท้องร้องหิว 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 เล่นถูกใจแล้วมาข้าวมาแกงรสถูกใจแล้วมาข้าวมาแกง